บอลกระโปก สวัสดีครับผมอยู่กับผมและทีมงานบอลกระโปกสำหรับ part นี้เราจะมาวิเคราะห์บอลในศึกซีรี่เอบราซิลประจำวันที่ 19 เดือนกันยายนปี 2565 ก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่แอตเลติโกโกเนเซ่เจอกับอินเตอร์นาซิอองนานสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 6 นาฬิกาตรง อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูทางด้านสถิติการพบกัน5นัดล่าสุดกันก่อนนะครับทางด้านแอตเลติโกโกเนเซ่นะครับชนะไป 1 ส่วนทางด้านอินเตอร์นาซิอองนานก็ชนะไป 1 แล้วก็เสมอกันอยู่ที่ 3 นัด อัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนเกมทางด้านแอตเลติโกโกเนเซ่ผลงานนัดที่ผ่านมาก็ชนะไป 1 เสมอ 0 แพ้ 4 ทำให้ทีมตอนนี้อยู่อันดับที่ 19 ภายใต้การนำทัพของกุนซือเอดูอาโดอัสติต้าก็เพิ่งพาทีมบุกแพ้กับกอริบ้าไปด้วยสกอร์ 2-0 ในรายการลีกล่าสุดสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็จะไม่สามารถใช้งานจอร์จินโญ่ตำแหน่งกองกลางที่ติดทดแบนรวมทั้งโรนัลโดกับรามอนที่มีอาการบาดเจ็บยังต้องรักษาตัวอยู่กันทั้งคู่ทางด้านแอตเลติโกโกเนเซ่แผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยจะวางลวนโกไลลอสลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะให้ลุยดูดูกับวานเดอร์สันเปเรล่าแล้วก็อาเธอร์ชานโตสและคลอไตโลลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านเอสสันโกเมสกับกาเบรียลดอสซานโตสยืนเป็นกลางรับและก็จะให้ไอตอนกับชายลอนและก็เวลลิงตันลาโตยืนเป็นกลางรุกคอยปั่นเกมสนับสนุนดิเอโกชูลินกองหน้าตัวเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนฝั่งทางด้านของทางอินเตอร์นาซิอองนานผลงานนัดที่ผ่านมาก็ชนะไป 4 เสมอ 1 แพ้ 0 ทำให้ทีมตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 ภายใต้การนำทัพของกุนซือมาโนเมเนเซียสก็เพิ่งพาทีมเปิดบ้านเอาชนะกูยาบ้าไปด้วยสกอร์ 1-0 ในรายการลีกล่าสุดสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมยังต้องรอเช็คความฟิตของทางวานเดวอนก่อนลงสนามและก็จะได้ตัวของทางคาร์ลอสเดเปนาที่พ้นโทษแบนกลับมาพร้อมประจำการ ทางด้านอินเตอร์นาซิอองนานแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยจะวางดานิเอลบิสโตลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะให้ไกเก้โรซากับโมเลโดและก็บาโบซาและฟาบิซิโอบุสโตสลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านอีกอร์เปเรล่ากับเอเดนิสันยืนเป็นกลางรับแล้วก็จะให้อารันปาทิกกับชูอัลคาโดโซและมาริซิโอยืนเป็นกลางรุกคอยปั่นเกมสนับสนุนอาเลเมากองหน้าตัวเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ สำหรับทัศนคติในเกมนี้ทางด้านอินเตอร์นาซิอองนานนะครับได้ลุ้นแชมป์อยู่นะครับแล้วก็โปรแกรมที่เหลือจึงเน้นแบบเต็มที่เพราะว่าพลาดไม่ได้ประการทั้งปวงหลังจากที่มีแต้มตามหลังพาเมรัสอยู่ที่8แต้มแล้วก็ฟอร์มในตอนนี้ก็เล่นได้แข็งแกร่งแนวรับก็มีความเหนียวแน่นมากเลยทีเดียวแม้ว่าจะเป็นการบุกไปเยือนถิ่นแอตเลติโกโกเนเซ่ที่กำลังดิ้นรนหนีตายอยู่แต่ด้วยฟอร์มการเล่นของทางเจ้าบ้านกำลังออกทะเลไปไกลแล้วก็เกมรับค่อนข้างเปราะอีกทั้งแนวรุกก็ยังฝืดจนยิงประตูใครไม่ได้เลยใน3เกมหลังแพ้มาทั้งหมดมองว่าทั้งความมุ่งมั่นและด้วยสถานการณ์ที่บีบบังคับโอกาสที่ทางด้านอินเตอร์นาซิอองนานจะเก็บ3แต้มกลับออกไปได้มีความเป็นไปได้สูงเพราะฉะนั้นจากเรทราคาที่เปิดมาอยู่ที่ปปจึงน่าอยู่ต่อทีมรองจ่าฝูงเอาไว้ก่อนสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการเป็นทางด้านอินเตอร์นาซิอองนานต่อปปฟันธงอินเตอร์นาซิอองนานชนะ2-1 ความมั่นใจอยู่ที่ 100% ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในศึกซีรี่เอบราซิล ก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่แอตเลติโกโกเนเซ่เจอกับอินเตอร์นาซิอองนานสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 6 นาฬิกาตรง ถ้าหากผิดพลาดประการใดเสียงอาจจะไม่บาดตูดใครก็ขอไปทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วย หรือถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานบอลกระโปกด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงานบอลกระโปกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม